มาสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาพามาเรียนรู้เรื่องการทอผ้าบ้านหันทรายจากเด็กหนุ่มวัยรุ่นนะคะน้องอาร์มเป็นอีกคนหนึ่งนะคะนายคมเพชร เพชรรัตน์นะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่อายุน้อยแล้วก็ยังมาเรียนรู้การทอผ้าบ้านหันทรายต้องถามน้องอาร์มก่อนว่าใครสอนน้องอาร์มทอผ้า
ย่าครับ
ย่าเนาะ
ย่าครับ
อ๋อย่าชื่ออะไร
ย่าชื่อกองศรีครับ
อ๋อคุณแม่กองศรีทำมาแต่ดั้งแต่เดิม
ครับ
ตอนแรกไปเรียนรู้การทำอะไรก่อน
ตอนแรกคือผ้าขาวม้าครับคือมันจะไม่มีลายมันง่ายครับ
อ๋อ การทอผ้าขาวม้า
ครับ
เสร็จแล้วพอทอเป็นแล้ว เรียนรู้อะไรจากย่าต่อ
การมัดหมี่ครับ
แล้วกระบวนการ ซึ่งได้มาผ้าทอหนึ่งผืนนะน้องอามว่าอะไรยากสุด
การมัดนี่แหละครับเริ่มมัดนี่แหละครับยากสุด
อ๋อเพราะว่ามันต้องอาศัยเวลาแล้วก็ความยากง่ายเนี่ยมันละเอียดมากเลยเนาะ
ครับ
ฉะนั้นณปัจจุบันน่ะ เด็กวัยรุ่นเนี่ยหายไปทำอย่างอื่นกันละจะมาให้ทอผ้า ทำอย่างเงี้ยเขาไม่สนใจแต่ทำไมอาร์มถึงยังทำอยู่ เพราะ
ก็เกิดมาก็เห็นย่าทำเลยครับก็เลย แบบ ว่างๆก็ มันยากมันง่ายแค่ไหนก็เลยลองดูครับ
เราคิดว่าจะทำไปถึงไหน อาร์มว่า
ก็ถ้ามีเวลาก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าว่างก็คือทำอยู่ตลอดนะครับตอนนี้
โอเคตอนนี้ก็คือไปทำไร่ทำนาเสร็จแล้วก็มาทอผ้าต่อเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูน้องอาร์มนะคะสาธิตการเขาเรียกว่าเมื่อกี้ทำอะไรนะปั่นหลอด
ปั่นหลอดครับหลังจาก มัดเสร็จย้อมเสร็จก็คือ จะเอาไปทอก็คือต้องมาปั่นใส่หลอดนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องอาร์มนะคะที่มาให้ทางวิทยาลัยชุมชนสัมภาษณ์และให้ข้อมูลค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ครับ ครับยินดีมากๆเลยครับ
ค่ะ